สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ และรูปภาพ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เรื่องนี้อีฉันว่า ควายกว่าในคอก ก็พวยนี่แหละ ฮ่าฮ่า ข่าวล่ามาจากกกอก งานงอกแน่ชัยชาแนลเพราะออกมาแช่ง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีแท้ๆ ข่าวเลยหลุดมาว่าเงินล้านที่ เอฟ ซี ไม่เปย์ไอ้พวย เพราะไม่ปลื้ม นี่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับมุนี แต่มันเกี่ยวกับควายที่วิศวกร ที่ขนย้ายจิต งุดงู เราคงรู้รู้กันว่า วิศวกรท่านนี้ กับเมีย มี เอฟ ซี เงิน เติมไวโอนไวสนับสนุน เงินทำกำแพงบ้านพวย ก็มาจาก เอฟ ซี คนนี้ พวยได้กำแพง ส่วนเป็นช่างได้ค่าจ้าง ได้ทองของแถมแล้วได้ยอดวิวสองช่อง นี่จุดบาดหมางจี๊ดจี๊ด อิจฉานิดนิด ในใจพวย พอต้องย้ายจิตนี่หนักเลย เพราะช่องผัวเมียวิศวกรกลายเป็นฮีโร่ได้รับยอดวิวได้คำชมเชย แล้วแสบสุดคือได้คลิป ตอนที่จิตโดนผ่าท้อง ไส้กี่ขดกี่ขดถูกถ่ายไว้หมด เอาออกมาปล่อยทีหลัง ยอดวิวตูม พวยฉุนขาดเพราะตัวเองสั่งห้ามทุกคน ตัวเองก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แต่วิศวะนี่ถ่ายทำไว้ทุกขั้นตอน หลังย้ายจิตไปแล้ว เกิดการไม่มองหน้าไม่เผาผี หมางเมินสองผัวเมียวิศวะ แทบจะไม่ไปเหยียบดงดอกอีกเลยเพราะว่าจากความสำเร็จในการย้ายจิตหงุดงู สองผัวเมียคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ เลยขันอาสารับเหมาทุกโครงการในดงดอก จะขุดสระจะสร้างตรงไหนบอกมาจัดให้แต่ในสายตาพวยโดยเฉพาะสายตาผู้กำกับพวยตัวจริงอย่างเมเดมองว่า พวกนี้แค่วิศวะครูพัก ลักจำเอามาจาก YouTube ไม่น่าจะมีปัญญา รับเหมาโปรเจกต์ดงดอกได้ทั้งหมด เน่งเมเดต้องการใช้สถาปนิกบริษัทที่มีความรับผิดชอบมีวิศวะคุมงาน ตัวจริง มาออกแบบทำสวน ให้จิต หงุดงู ทำนาดงดอกให้เป็นสวรรค์ ไม่ใช่ แคมป์ กรรมกร หรืออะไรรุงรังแบบรีสอร์ทสวนยางของวิศวะสองผัวเมียที่กกอก ทั้งสี่จึงปฏิเสธ ไม่ให้งานกับวิศวะสองผัวเมียเพราะคิดว่าได้ไปเยอะแล้วแล้วยัง ความไม่พอใจในเรื่องที่ผ่านมา แต่ปัญหามาติดที่ว่าคนจ่ายเงิน จะทำ สวรรค์ดงดอกงิ้วนี่คือ เอฟ ซี ของวิศวะสองผัวเมีย ที่ยืนคำขาด ว่าจะให้หนึ่งล้าน ถ้าให้สองคนนี้รับเหมา พอผู้บังคับการตัวจริงดงดอกไม่เอาวิศวะ ยูทูบผู้ใจดี เลยเอาเงินล้าน ไปให้ วิศวะซื้อควายมาเลี้ยงซะ เลี้ยงพวย มันเลี้ยงไม่เชื่อง เลี้ยงควายดีกว่า งานนี้อีฉันว่า ควายยิ่งกว่าที่อยู่ในคอก ก็พวยนี่แหละเจ้าค่ะ จิตเลยต้องอยู่ในกรงเป็นท่อนๆ ตากแดดตากฝนต่อไป จนกว่าพวย จะหลอก เอฟ ซี ใจดีคนใหม่มาเปรค่าประกอบร่างจิต และเพราะอย่างนี้ เธอจึงเกริ่นกับช่างว่า ถ้าฝีมือดีจะจ้างต่อไป ให้ประกอบจิต คงคิดว่า เอฟ ซี ที่จ่ายเงินให้ ทำตัวเล็ก จะสนับสนุนต่อแน่ๆ พวยเธอจะได้จิตคืนไหมอีฉันไม่รู้ แต่วิศวะ สองผัวเมีย ได้เงินล้านไปซื้อควายนับสิบตัวเห็นจะได้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ไปดูคลิปเบื้องหลังมาใช้เหล็กดำนิ้วเดียว ถ้าปล่อยไว้นานสนิมกินหรือจุดเชื่อมหลุดงานเข้าเลยนะ อยากเห็นภายใน และเขาตัดยังไง ขอบคุณนะช่าง ห้าห้าหกหก ช่างตั้มกับพอลลี่ จมให้ใครว่า ใครไม่สำนึกบุญคุณ เอฟ ซี พอไม่ได้เงิน ออกมาแช่งกัน ใครที่รับปากแล้ว ไม่รักษาสัญญาใครโกหกตอแหลเก่ง ใครที่ได้เงินทำให้เปลี่ยนไป มันจี๊ด ตรงพวยสั่งห้ามทุกคนถ่ายคลิป ติดป้ายเอาจริงเอาจัง ตั้มก่อการดี แค่เฉียดไกลยังเกิดเรื่อง จนพวยได้ของแถมเป็นคดีเพิ่ม แต่ช่างมีคลิปเบื้องหลัง ปัง ปุริเย ควายมีราคากว่าคน ความหมายใครว่า และใครไม่สำนึกบุญคุณว่า สะใจจุงเบย แถมขึ้นแคปชั่นแสบๆโดนใจว่าควายยังมีราคามากกว่าคน ถ้าเรื่องจริงไม่แปลกใจค่ะ หญิงไม่ปลื้มอะไรจำเลย แค่เห็นลู่ทางทำมาหากิน แรกๆหญิงโพสต์ด่าและชี้เป้าจำเลยรัวๆนางเป็นเพื่อนผู้สูญเสีย เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ประถม เรื่องที่ดิน ก็นางนี่แหละ คนที่ปูดให้ชาวโลกรู้อย่างคม แต่ดันซวยพ่อตัวเอง เลยกลับลำรัวๆนางจิกจำเลยออกสื่อทั้งเรื่องคดีและเรื่องส่วนตัว การไฟฟ้า ตัดต้นไม้ริมทางเพื่อตั้งเสา เดินสายไฟเข้าบ้านจำเลย นางยังวีนแตกออกสื่อ ที่กลับลำเพราะ อยากปล่อยเช่าที่ดิน ให้ทำ เมียยูทูบเบอร์เพราะ ฝั่งคุณกิไม่ปล่อย แบบซอยยิบย่อย ไม่เอาปริมาณจนเป็นสลัมเหมือนอีกฝั่ง นางเลยย้ายฝั่งลบโพสต์ที่ด่าจำเลยทั้งหมดทิ้ง ตอนนี้สวนยางก็ปล่อยเช่า ไม่ได้ แถมงานก็จะกินรวบก็แห้ว ก็เทกันสิคะ จะทนคบค้ากับคนที่เคยเป็นแค่ลูกจ้างพ่อทำไม มันคนละระดับชัดๆหวังว่าผู้สูญเสีย จะไม่เอาคนแบบนี้กลับมาเป็นเพื่อนนะ คนแบบนี้อยู่ห่างๆดีที่สุด คนที่เห็นเงินเล็กๆน้อยๆสำคัญกว่า มิตรภาพเงินมาผ้าหลุด ลงทุนกัดแควะ ญาติตัวเอง ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เพื่อเงิน อย่าไปคบค้าน่ะดีที่สุด เพราะไม่รู้วันไหนจะแว้งกัดอีก เพิ่งนินทาหยกหยก และก็สันดานเดิม นินทา คนมันไม่ดีนะจ๊ะ ยายโดมนำฮ่าฮ่าฮ่า ฝ่ายเลี้ยงฝ่ายฝ่ายทั้งฝูงหากินกับชีวิตน้อง ขอให้กรรมตามทันมันทั้งหมด